สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผม Thainoob ยินดีต้อนรับสู่ Final Fantasy A Realm Reborn Tutorial Series นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาดู Class แห่งวิชาเวทฟื้นฟูนะครับ Conjurer นะครับสำหรับ Conjurer นะครับใน เอ็ม เอ็ม โอ ส่วนใหญ่เนี่ยจัดว่าอยู่ในกลุ่ม Defensive Caster นะฮะ หรือว่าถ้าพูดกันง่ายๆเนี่ยก็คือหมอภาคสนามนั่นเองนะครับ เพราะว่าความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงของชีวิตเพื่อนๆจะตกอยู่ในมือ Conjurer เนี่ยทำให้พวกเขาเป็น Class ที่มีจำนวนเวทมนต์มากที่สุด แถมยังมีอัตราการ refresh ของ เอ็ม พี เร็วที่สุดในบรรดา Class ทั้งหมดนะฮะกฎเหล็ก สาม ข้อที่พวกเขาท่องขึ้นใจก็คือ Buff Heal และแก้ Debuff นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมคงไม่อธิบายทุก skill นะฮะ แต่ว่าถ้าอยากจะดู skill เนี่ยเปลี่ยน YouTube เป็น เอช ดี เอา หรือไม่ก็ลงไปดูลิงก์ข้างล่างข้างใต้วิดีโอนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทางแอดมินของ Final Fantasy สิบสี่ Thai Fansite เป็นพิเศษนะครับ ที่อุตส่าห์ให้ลิงก์มา ลิงก์นี้ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาไทยทั้งหมด โอเคครับ เรามาดู skill กันจากทั้งหมด สิบเจ็ด skill เนี่ยมีถึง สิบสี่ skill ที่เป็นเวทมนต์นะฮะ แถมเวทมนต์ส่วนใหญ่เนี่ย แฟนๆ Final น่าจะรู้จักกันดีนะครับ โดยเฉพาะเวทมนต์ในส่วนของฟื้นฟูนะฮะ อย่างเช่นคุณจะได้เอ่อ Protect Stone Skin Esuna แล้วก็ Raise นะฮะ แต่ถ้าใครคิดว่า Conjurer เนี่ยต่อยกลับไม่เป็นนะฮะ ต้องคิดใหม่ เพราะพวกเขาเนี่ยยังมีเวทมนต์โจมตีด้วย ซึ่งถ้ารวมกับ Cleric Stance เนี่ยยิ่งจะทำให้พลังโจมตีของพวกเขาแรงขึ้นฮะ อีกอย่างนะครับ คุณจะเป็นแค่หนึ่งในสอง Class ที่สามารถใช้เวทมนต์ที่ผมรู้สึกว่าขี้โกงที่สุดในเกมนะฮะ เพราะตอนเลเวล ยี่สิบหก เนี่ย คุณจะได้ Repose นะฮะ ซึ่งทำให้ Target คุณหลับ สามสิบ วินาที ทำให้ผมรู้สึกว่า Conjurer เนี่ยมีทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น skill ฟื้นฟู skill การ buff หรือแม้กระทั่ง skill การโจมตี แล้วก็ยังมี skill สำหรับ Crowd Control อีกฮะ โอเค เรามาดู trait กันนะครับ มีเพื่อนๆถามมาว่า trait คืออะไรนะฮะ trait คือถ้าพูดง่ายๆมันคือโบนัสที่จะทำให้ skill spell หรือ stat ของคุณเนี่ย ดีขึ้น หมายความว่าในขณะที่ เลเวลของ Class คุณเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคุณจะไม่ได้แค่ skill ใหม่ๆฮะ เพราะว่า skill เก่าๆเนี่ยก็จะพัฒนาขึ้นด้วย เช่นถ้าคุณเลเวลเอ่อ Conjurer ไปถึงเลเวล สิบหก นะครับ Protect ของคุณเนี่ยจะเปลี่ยน Pro Shell หมายความว่านอกจากคุณจะได้ พลังป้องกันทางกายภาพเพิ่มขึ้น พลังป้องกันทางเวทมนต์ของคุณก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ หรือเลเวล ยี่สิบแปด Raise เนี่ยจะกลายเป็น Enhanced Raise ซึ่งคุณสามารถชุบชีวิตเพื่อนระหว่างต่อสู้ได้นะครับ คือถ้ามาดูตัว skill กับ trait ของของ class นี้เนี่ย ผมรู้สึกว่า Conjurer เป็น class ที่น่าจะโซโล่ได้อย่างสบายใจ แน่นอนนะคือคุณอาจจะไม่ได้ตีแรงเท่า class อื่น แต่ว่าคุณก็น่าจะตายยากมากๆเหมือนกัน แต่ผมมีคำเตือนสำหรับ Conjurer นิดนึงฮะ โดยเฉพาะ Conjurer ที่เพิ่งได้เลเวลสิบเนี่ย คุณจะได้ Medica ซึ่งเป็น เอ โอ อี ฟื้นฟู เอช พี นะครับ มันน่าตื่นเต้นใช่ไหมฮะ แต่ผมขอบอกว่า อย่า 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 และอย่า spam spell นี้เป็นอันขาดนะครับ เพราะว่า spell ตัวนี้เนี่ยสร้าง Enmity สูงมากๆ แต่ถ้าคุณจะโชว์เหนือไป tank แทน Gladiator หรือ Marauder เนี่ย ผมก็ไม่ห้าม แต่ไม่แนะนำนะครับ ข้อดีนอกเหนือจาก skill กับ trait ของ Conjurer เนี่ย คือ Conjurer เป็น class ที่เข้าปาร์ตี้ได้เร็วมาก แถมณตอนนี้ยังเป็นฐานของหลายๆ job อีกด้วยนะครับ สรุปว่า Conjurer เนี่ยเป็น class ที่เลเวลแล้วมีประโยชน์ไม่ว่าคุณจะอยากเล่นเป็น Healer หรือไม่นะฮะ เพราะว่ามี skill ดีๆ หลายๆ อย่างที่เอาไปใช้กับ class อื่นๆได้ ถ้าคุณเป็นคนชอบดูแลเพื่อน เป็นคนไม่ค่อยมีเวลา หรืออยากได้ loot จาก dungeon ครบเซตก่อนใครเนี่ย Conjurer คือ class สำหรับคุณนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ คงจะรู้จัก Conjurer มากขึ้นนะครับ ถ้ายังไงแฟนๆ Conjurer หรือว่าใครที่อยากจะเล่น Conjurer ตอน Open Beta หรือว่าตอนที่เกมเปิดตัวแล้วเนี่ย ก็เข้ามาคุยกันได้นะฮะหรือว่าจะ add ผมผ่าน Facebook ก็ได้ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆ คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์เนี่ย ก็กดไลค์ด้วย ถ้าชอบมากๆ ก็ช่วย Subscribe กับแชร์ด้วยนะครับ ผม Thainoob จะพบกับเพื่อนๆ ใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ